สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ณบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม คลิปนี้ผมมีความภูมิใจ ที่จะแนะนำและเผยแผ่บารมีของพระเถราจารย์อีกรูปหนึ่ง ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นข้อมูล ที่จะตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ ท่านเป็นทายาทธรรมกรรมฐานแห่งเมืองเลย ท่านเป็นทายาทธรรมสืบพระศาสนา แทนหลวงปู่ชอบฐานสโม เป็นผู้รู้ธรรมสูง ท่านเป็นพระ ผู้ไม่เคยบกพร่อง ในข้อวัดปฏิบัติ พระเถราจารย์พระเดชพระคุณรูปนี้คือ หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริเจ้าอาวาสแห่งวัดป่าเวฬุวนาราม อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย สิริอายุวัฒนมงคล76 ปี ในวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2565 นี้หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ชอบฐานสโม และหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ท่านเป็นผู้ที่หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้พิจารณาวาสนาแล้ว และรับเป็นลูกศิษย์ได้วางให้หลวงพ่อสมศรีเป็นทายาทธรรมสืบพระศาสนา แทนหลวงปู่ชอบฐานสโม สืบต่อไป หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้พิจารณาวาสนาของหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริไว้คือ เป็นผู้รู้ธรรม เป็นผู้มีวาสนาสอนบรรพชิต และฆราวาสได้เป็นผู้มีบริวารบรรพชิตและฆราวาส เป็นผู้ที่มีบารมี สงเคราะห์โลก และธรรมได้ หลวงปู่ชอบฐานสโม จึงฝึกฝนเคี่ยวเข็นหลวงพ่อสมศรีอย่างเข้มข้นพาออกเที่ยววิเวก ฝึกฝนความอดทน ตามป่าเขา บางครั้งปล่อยให้อยู่ในที่กันดารเพื่อทดสอบจิตใจ ในช่วงที่หลวงปู่ชอบฐานสโมเดินไม่ได้ ท่านมอบหมายให้ศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อสมศรี โดยท่านมอบหมายให้ หลวงปู่ลีกุสละทะโร หลวงปู่ผางปริปุณโณ หลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโร หลวงปู่จันเลียนคุณวโร ให้เคี่ยวเข็นฝึกฝนอบรมหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริต่อจากท่าน รุ่นพี่ที่ได้รับมอบหมายจากหลวงปู่ชอบฐานสโม ก็ฝึกฝนหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ อย่างโหดลำบากมากที่สุด ฉะนั้น หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ ท่านจึงเป็นหนึ่งในทายาทธรรมกรรมฐานของเมืองเลย สมกับที่องค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านไว้วางใจ ให้สืบทอดพระศาสนาและแนวทางพระกรรมฐาน เมืองเลยแทนองค์ท่าน หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ชาวเมืองเลยให้ความเคารพเลื่อมใส นับถือ ในด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ เดิมท่านไม่มีปฏิปทาการสร้างวัตถุมงคลใดๆเลยแต่เมื่อหลายปีหลังมานี้ มีเรื่องให้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหา ท่านเมตตาอนุโลมให้ตามโอกาสอันเหมาะสม และเพื่อเป็นประโยชน์เท่านั้น ไม่ให้มีการซื้อขายหรือสร้างเพื่อจำหน่ายแต่อย่างใดเรื่องราวบันทึกตำนานประวัติปฏิปทาของท่านนั้น จะมีรายละเอียดความเป็นมาอย่างไร เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของท่านโดยละเอียดกันเลยครับ เชิญครับ หลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ วัดป่าเวฬุวนาราม ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงพ่อสมศรี ท่านเป็นหนึ่งในทายาทธรรมกรรมฐานเมืองเลย สมกับที่ องค์ท่านหลวงปู่ชอบฐานสโมไว้วางใจ ให้สืบทอดพระศาสนา และแนวทางพระกรรมฐานเมืองเลย แทนองค์ท่าน หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านปรารภ กับลูกศิษย์ลูกหา ให้ฟังว่า ท่านศรี เป็นลูกศิษย์อีกองค์หนึ่งของเรา ที่มีภูมิธรรมสูง ท่านศรีเป็นผู้ที่ ไม่มีความบกพร่อง ในเรื่องข้อวัดปฏิบัติ เป็นที่พึ่งพาอาศัยทางใจ ของลูกศิษย์ต่อไปในอนาคตหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ ท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่อ่อนญาณสิริ และหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่จันเรียนคุณวโร และหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริ ท่านทั้งสองสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะท่านถือกำเนิดในหมู่บ้านเดียวกัน คือบ้านหนองบัวบาน ท่านบวชในสำนักเดียวกันคือวัดโพธิสมภร โดยมีหลวงปู่จันศรี จันททีโปเป็นพระอุปัชฌาย์เดียวกัน จากนั้น ได้ไปศึกษาธรรม อยู่ร่วมกันกับ หลวงปู่อ่อนญาณสิริและหลวงปู่ชอบฐานสโม และได้ออกวิเวกแสวงหาโมกขธรรม ร่วมกันอีกหลายแห่ง ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน หลวงปู่ชอบ และหลวงปู่จันเรียน ต่างช่วยกันเคี่ยวเข็นหลวงพ่อสมศรี กันอย่างเอาจริงเอาจัง คอยทดสอบและทรมานจิต หลวงพ่อสมศรีต่างๆ แต่หลวงพ่อสมศรี ก็หาได้บ่นหรือย่อท้อไม่ หลวงพ่อสมศรี ท่านถือกำเนิดที่บ้านหนองบัวบาน อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในครอบครัวตระกูลศรีบุญเรือง โยมบิดาท่านชื่อ นายชน โยมมารดาท่านชื่อ นางเผื่อ ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2489 ตรงกับวันขึ้น7ค่ำเดือน 5 ปีจอ โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน7คน เป็นชาย6คน เป็นหญิง1คน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง ท่านเป็นคนที่เรียบร้อยมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนพูดน้อย ขยัน เอาการเอางาน ท่านจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนประถมบ้านหนองวัวซอ อายุครบ 20 ปี เพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน รวมถึงรุ่นพี่ในหมู่บ้าน อาทิ หลวงพ่อประสิทธิ์บุญญามากโร หลวงปู่จันเลียน คุณวโร ได้พากันออกบวชแล้ว คงเหลือแต่ หลวงพ่อสมศรีเท่านั้น ที่ยังไม่ได้ออกบวช เหมือนท่านเหล่านั้น เมื่อหันมามองดูวิถีชีวิตของตนเองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านจึงขออนุญาตจากโยมแม่ โดยโยมแม่นำบุตรชายไปฝากเป็นนาคกับหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ที่วัดป่านิโคธาราม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในปีนั้นจะมีนาคที่จะบวชพระด้วยกันรวม หลวงพ่อสมศรีด้วยแล้วจึงเป็น10 คน เนื่องจากมีผู้ที่เตรียมตัวบวชเป็นผ้าขาวมาก หลวงปู่อ่อนญาณสิริจึงมอบหมาย ให้ท่านพระอาจารย์ลี หรือหลวงปู่ลี กุศลทะโลแห่งวัดภูผาแดง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี และท่านพระอาจารย์อวาน หรือหลวงปู่อวาน เขมโก แห่งวัดป่านาคนิมิตร อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ซึ่งมาอยู่ร่วมจำพรรษา อยู่ที่วัดป่านิโคธารามในขณะนั้น ช่วยกันแบ่งเบาภาระ เป็นผู้ฝึกหัดให้ท่องขานนาคสวดมนต์ และแนะนำข้อวินัยสงฆ์ และข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ หลวงปู่ลี ท่านได้ถามหลวงปู่อาวาน ว่าในบรรดาทั้ง10 คนนี้ จะพอมีใครไหม ที่จะบวชไม่สึก หรือเป็นครูบาอาจารย์เพื่อสืบทอดพระศาสนาสืบต่อไปได้ หลวงปู่อาวาส ตอบว่าที่พอจะมีเขาอยู่ ก็มีนาคสมศรี กับนาคบุญรอดเพียงแค่สองรูปเท่านั้น หลวงพ่อสมศรีท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุคู่กับหลวงพ่อบุญรอด โดยหลวงพ่อสมศรีเป็นนาคขวา หลวงพ่อบุญรอดเป็นนาคซ้าย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2509 ณ พระอุโบสถวัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีหลวงปู่จันศรี จันททีโป ครั้งดำรง สมณศักดิ์พระเทพเมธากรเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระจันโทปมาจารย์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูอุดม คณานุศาสตร์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับ ฉายาทางพระพุทธศาสนานามว่าอัตตสิริ มีความหมายว่า ผู้งดงามในธรรม ส่วนหลวงพ่อบุญรอด นั้นได้รับฉายาว่าอภิปุญโญ หลังจากที่หลวงพ่อสมศรีอุปสมบทแล้ว ท่านได้อยู่จำพรรษาและปฏิบัติด้านจิตภาวนา กับหลวงปู่อ่อนญาณสิริที่วัดป่านิโคธาราม หลังออกพรรษาที่สองแล้ว องค์ท่านหลวงปู่อ่อน บอกให้ท่าน กับหลวงพ่อบุญรอดและพระอีก3รูปเดินทางไปฝึกปฏิบัติ กับองค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ที่วัดป่าสัมมานุสรณ์ หลวงพ่อสมศรี กับเพื่อนอีก4รูปพากันเดินเท้ามาหาองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ที่วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย องค์ท่านหลวงปู่ชอบ พิจารณาวาสนาของพระทั้ง5รูปที่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ขององค์ท่านในวาระเดียวกัน องค์ท่านเห็นพระ2รูป ที่จะเจริญในธรรมอีก3รูปจะตายคาโลกองค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านพิจารณา ในหลวงพ่อสมศรีโดยรอบแล้ว หลวงปู่ชอบท่านจึงบอกกับศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อสมศรี ที่เป็นคนบ้านหนองบัวบานเหมือนกันว่าเราจะฝึกท่านศรี ให้เป็นทายาทธรรมสืบพระศาสนาแทนเรา อันหนึ่ง องค์ท่านหลวงปู่ชอบ จะวางลูกศิษย์ลูกหาท่านใด ให้เป็นทายาทธรรมสืบพระศาสนา องค์หลวงปู่ชอบจะพิจารณาในวาสนาลูกศิษย์ผู้นั้นดังนี้ เป็นผู้รู้ธรรม เป็นผู้มีวาสนาสอนบรรพชิตและฆราวาสได้ เป็นผู้มีบริวารบรรพชิตและฆราวาส เป็นผู้มีบารมีสงเคราะห์โลกและธรรมได้ จากนั้นมาองค์ท่านหลวงปู่ชอบฐานสโม จึงฝึกฝนเคี่ยวเข็นหลวงพ่อสมศรีอย่างเข้มข้น หลวงปู่ชอบ ท่านพาหลวงพ่อสมศรีออกเที่ยววิเวก ฝึกฝนความอดทนตามป่าเขาในเขตเมืองเลย บางครั้งหลวงปู่ชอบท่านก็ปล่อยปละละทิ้ง ให้อยู่ในที่กันดารเพื่อทดสอบจิตใจของหลวงพ่อสมศรี หลังจากองค์ท่านหลวงปู่ชอบเดินไม่ได้ หลวงปู่ชอบท่านมอบหมายให้ หลวงปู่ลีกุสลทโล หลวงปู่ผางปริปุณโญ หลวงพ่อประสิทธิ์ ปุญญมากโร หลวงปู่จันเลียนคุณวโร ทำการเคี่ยวเข็นฝึกฝนอบรมหลวงพ่อสมศรีต่อจากองค์ท่าน แต่รุ่นพี่ที่ฝึกฝนท่านมาอย่างโหด ลำบากมากที่สุด คือหลวงปู่จันเลียนคุณวโร ในพรรษาที่3หลวงพ่อสมศรีได้อยู่ร่วมปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่ผางปริปุณโญ และหลวงพ่อจันเลียนคุณวโร กับเณรอีก2รูป ที่บ้านสัมขีนาถ ตำบลหินหาว อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ พรรษาที่4ท่านจำพรรษาที่วัดป่า อุบมุ้ง อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีในพรรษาที่5ท่านมาจำพรรษาที่วัดประสิทธิธรรม บ้านดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีร่วมกับหลวงปู่ผาง ปริปุณโญ และได้ช่วยเตรียมงานถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ในพรรษาที่6ท่านได้ติดตามหลวงปู่จันเลียนคุณวโรไปกราบนมัสการหลวงปู่ชอบฐานสโม และได้อยู่จำพรรษาที่วัดป่าห้วยลาด อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ร่วมกัน3รูปคือหลวงปู่จันเลียนคุณวโร และหลวงพ่อเจริญ อัมมะโล แห่งวัดป่าภูวังทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี พรรษาที่7ท่านได้จำพรรษาที่วัดป่าบ้านเหล่า อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับหลวงปู่ศรีนวล ขันติทโร และหลวงพ่อบุญรอด อภิปุญโญ ซึ่งท่านสองรูปได้มรณภาพไปแล้ว ในพรรษาที่ 8 ท่านได้จำพรรษาที่บ้านวังไฮ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ในพรรษาที่ 9 ท่านจำพรรษาที่วัดป่าสารตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ร่วมกับหลวงปู่ลี กุศลทะโล และหลวงปู่จันเลียนคุณวโร กับสามเณรเหล่า ปัจจุบันคืออาจารย์เหล่าเจ้าอาวาสวัดป่าสารตม ในพรรษาที่ 10 ก่อนเข้าพรรษา ท่านได้ธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่จันเลียนคุณวโร แล้วได้ไปจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แม่แซะ ตำบลโป่งเดือด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ 11 หลวงปู่จันเลียน พาท่านกลับมาดูแลอุปถากหลวงปู่ชอบฐานสโม และจำพรรษาอยู่ที่ วัดป่าสารตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย โดยมีหลวงพ่อขันตี ญาณวโร แห่งวัดป่าม่วงไข่ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย ในพรรษาที่ 12 ท่านได้ติดตามหลวงปู่จันเลียน ธุดงค์เที่ยววิเวกไปทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ และได้จำพรรษาด้วยกัน2รูปกับเณร1รูป ที่สำนักสงฆ์บ้านป่าสักน้อย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย หลังจากออกพรรษาท่านก็ธุดงค์กลับลงมา อุปถากหลวงปู่ชอบฐานสโมที่วัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ในพรรษาที่ 13 หลวงพ่อสมศรี จำพรรษาอยู่ที่ ถ้ำผาสิงห์ ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ร่วมกับหลวงปู่คำแปง ปุณณชิ แห่งวัดป่าพรไพศาล อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู พรรษาที่ 14 ถึง 20 หลวงพ่อสมศรีเที่ยววิเวกอยู่ที่เมืองเลย และจำพรรษาเวียนสลับอยู่3ที่ คือวัดป่าห้วยลาด วัดป่าสวนกล้วย และวัดป่าอัมพวัน พรรษาที่ 21 ถึง 25 หลวงพ่อสมศรีได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำสหายธรรม อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับหลวงปู่จันเลียน กุณวโร และได้อยู่ช่วยสร้างเสนาสนะภายในวัดถ้ำสหาย ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นสถานที่ทุรกันดารยิ่งนัก พรรษาที่ 26 หลวงพ่อสมศรี กลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสวนกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดเลย ร่วมกับหลวงพ่อไม ธรรมโคสโก แห่งวัดป่าบุญญานุสรณ์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในพรรษาที่ 27 ถึง 28 หลวงพ่อสมศรีกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำสหาย ร่วมกับหลวงพ่อจันเลียน คุณณวโร พอออกพรรษาแล้วท่านจึงกลับมาอุปถากรับใช้หลวงปู่ชอบฐานสโม และเป็นหัวหน้าหมู่คณะสงฆ์ที่วัดป่าโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ในพรรษาที่ 29 หลวงพ่อประสิทธิ์บุญยมางกโร ได้ให้หลวงพ่อสมศรีมาอยู่ที่วัดป่าเวฬุวนาราม ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซึ่งเป็นวัดที่เก่า ที่หลวงพ่อประสิทธิ์เคยอยู่มาก่อน หลวงพ่อสมศรีจึงอยู่จำพรรษาที่วัดป่าเวฬุวนาราม ตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อสมศรีเดิมท่านไม่มีปฏิปทาทางด้านการสร้างวัตถุมงคลใดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือสิ่งก่อสร้าง แต่ท่านจะเป็นพระปฏิบัติเน้นพิจารณาธรรมเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อหลายปีหลังมานี้ทั้งลูกศิษย์ลูกหา คณะศรัทธามีมากขึ้น มีเรื่องให้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการสงเคราะห์ ลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อท่านก็เมตตาอนุโลมให้ตามโอกาสอันเหมาะสม และเป็นที่ เพื่อเป็นประโยชน์เท่านั้น มิให้มีการซื้อขายหรือสร้างเพื่อจำหน่ายแต่อย่างใด โดยวัตถุมงคลที่ท่านอนุญาต ในนามของท่านมักจะเป็นรูปพระพุทธรูป หรือรูปครูบาอาจารย์ของท่านเป็นส่วนใหญ่ เช่นเหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโม รุ่นสร้างตึกโรงพยาบาลเอราวัณเมื่อปีพ.ศ. 2559 ปัจจุบันหลวงพ่อสมศรี อัตตสิริมาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าเวฬุวนาราม หรือวัดป่าผาน้อย ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จนถึงปัจจุบันนี้ หลวงปู่สมศรี อัตตสิริ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าเวฬุวนาราม สิริอายุ 76 ปี ในวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2565 นี้